สบายดีทุกคน อากาศโคตรฮ้อนมื้อนี้นะ เฮ็ดเครื่องไฮ่อยู่เฮือน สีอันฮ้อนหยังก็แม่ สีฮ้อนหยังก็
ฮ้อน
ห่อเขา
เดือนเก้าดับ
ห่อเขาเดือนเก้าดับ
ห่อเขาประดับดิน
ห่อเขาประดับดิน แล้วก็เฮ็ดเครื่องไฮ่อีกอยู่เฮือน เฮ็ดข้าวปุ้นไฮ่ นี่ก็เหยื่อข้าวปุ้นสิเบิดแล้วแหละ ไปส่งกะหลายหอบแล้ว นี่ อากาศโคตรสิฮ้อนเลย อันนี้ก็มีอันคนโทรมาสั่งอีกสามถุงจ้า บรรยากาศทางนอก แดด แดดโคตรแฮงมื้อนี้นะ แม่ค้ากะการลมโทรศัพท์แน่
นี่มาเอานะ
เฮ็ดเครื่องไฮ่แน่ ฮ้อนสุดๆ เตรียมเครื่องก่อน ไปดูเครื่องกระเป๋าไว้นี่แหละ อากาศโคตรฮ้อน ใส่หมวกกันแดดจ้า ใส่เสื้อแขนยาวจ้า ฮ้อนเกิน แต่ก็ต้องสู้จ้า สู้เพื่อมันนี่ นี่
ไปตรงป่าน
พร้อมส่งจ้า อุดหนุนได้เด้อ อุดหนุนสาวส้มสาวผู้ไทยได้เด้อ นี่ ไปกัน กันแดดจ้า เตรียมโต รถของเฮา นี่จ้า ไปกัน บ่ได้ปนเลย มาแต่ส่งข้าวปุ้นเมื่อกี้นี่ก็ได้แกงหน่อไม้จ้า พายติบข้าวใหญ่มาแล้วแหละ เฮาก็ได้ นี่ คุณพ่อ ต้มนาแกงหน่อไม้ของเฮา โอ้ เป็นตาแซ่บ
มาคุ้มค่าน้ำมันรถเด้อ
มาแล้วก็แว่ มาแต่ส่งข้าวปุ้นแล้วก็ตายแซ่บสุดๆ ซิมแกงหน่อไม้ก่อนเด้อ แซ่บ มีตอนอันนี้อีก ตอนมัน ฮ้อน ใส่เข้ามาก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน พบกันอีกแล้วกับทอดขนม อันนี้ทอดแล้วแล้ว ว้าว เผาหม้อขนม ทอดขนมขี้หมาต่อ ระวังเด้อ อย่ามันแตก ฟังบ่ผิด ขนมขี้หมา อยากฮู้ว่าไผเป็นผู้คนคิดขนม ขนมขี้หมา ขนมขี้หมา สุกแล้ว อุ้ย วูบขาวตัวนี้นะ นี่ เอาลงไป 10 ก้อน ห้ากะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอาลง 10 ก้อน เดี๋ยวมันติดกัน แยกมันออก มันติดกัน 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 ก่อนเฮาสิคาย เฮาก็ต้องซิมเบิ่งก่อนเนาะ นี่ อู้ เป็นตาแซ่บสุดๆ เจอมะพร้าว
เยอะเนาะ
ทุกคนมีใครเคยเห็น กินก่อน มีใครเคยเห็นพี่กองก้อยแน่ พี่กองก้อย พี่กองก้อยมาเจ้ากินขนม <laughs> แซ่บ บอกเลยแซ่บ ฝีมือคุณแม่ เอ้ย ฝีมือคุณแม่
มา มา มา
แซ่บ
มาอุดหนุน
ก็คือทุกคนได้กินนำเด้
บ่แม่นยอง
บ่แม่นยอง บ่แม่น <laughs> ส้ม แซ่บอีหลี
บ่แม่นยอง เว้าความจริง
กินพร้อมทอดพร้อมเลย
แม่นตอแหล สดๆ ฮ้อนๆ มาเด้
อ บ่แม่นตอแหล ว่าเมื่อกี้นั้นเพิ่นว่านะ เบิ่งนะ อร่อยมาก
ร้อน
ๆ แซ่บหลายพี่น้อง นั่งตัดเบอร์ตองต่อไว้เฮ็ดข้าวต้มมื้ออื่น เอาไว้ใส่บาตร
ข้าวต้มเฮ็ดขนม
ข้าวต้มแนะนำ
ต้มแน่นมแน่ เฮ็ดแซ่บ
ๆ เดี๋ยวเพิ่นเก็บไว้ นี่
กินแบบ
ต่อจากมื้อวานนี้ มื้อวานนี้ตัดเบอร์ตอง มื้อนี้พากันห่อจ้า
กิน กิน
เปิดฮ้านคือเก่าเด้อ มื้อนี้ก็เด้อ พิเศษ มื้อนี้มีห่อส้มพร้อมจ้า ได้ขายประมาณสามสี่ห่อ ลูกกะตาแดด ว่าสามสี่ห่อบ่
เออ
จักห่อวะ
หกแปด 10 ห่อน่ะ
ข้าวต้มนี่ก็เฮ็ดแล้ว สุกแล้วหนึ่ง ข้าวต้มผัด อันนี้เป็นข้าวต้มหมกค่ะ
เอาข้าวต้มออกมาสู่หลานกินได้แหละ มาหาแม่นั่นแหละ
อันนี้สุกแล้ว คุณแม่เป็นผู้ปั้นให้ค่ะ ฮ้อนคือเก่า เมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็ฮ้อน มาพี่เยอะ มาพูดพี่เยอะ
ใส่อีก
และนี่คืออีกหม้อที่กำลังนึ่งคือข้าวต้มหมกค่ะ รอก่อน หาก็เอาใส่ หาก็เริ่มฮ้อนๆ กำลัง โสมหน้าของข้าวต้มเฮาเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง สอง